เห็นรูปหัวใจสวยๆแบบนี้ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะคะ เป็นสบู่ค่ะ สบู่จากกาแฟและว่านหางจระเข้ ซึ่งนอกจากจะชำระล้างทำความสะอาดแล้ว ยังมีส่วนช่วยปรับให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น ส่วนผสมจะมีเบสสบู่ กาแฟ ว่านหางจระเข้ มะนาวและน้ำผึ้ง วันนี้เราจะทำสบู่ 4 ก้อนค่ะ ก้อนละ 50 กรัม เริ่มจากเตรียมว่านหางจระเข้กันก่อนนะคะ ว่านหางจระเข้เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ นอกจากจะกินได้แล้วยังช่วยดูแลผิวพรรณได้อีก ซึ่งจะช่วยสมานผิวลดรอยสิวฝ้ากระและจุดด่างดำ ปอกว่านหางจระเข้เสร็จแล้วนำไปล้างน้ำก่อนนะคะ เพื่อเอาเมือกเอายางออก จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปปั่น ว่านหางจระเข้เป็นพืชที่ปลูกง่าย ปลูกไว้ใช้งานได้ประโยชน์มากเลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีว่านหางจระเข้สด ใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ก็ได้นะคะ พอเตรียมเสร็จแล้วเตรียมมะนาวต่อเลยค่ะ ใช้มะนาว 1 ลูกคั้นเอาแต่น้ำ ในส่วนของมะนาวมีกรด AHA จากธรรมชาติ ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวเก่าหลุดลอก และเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้น ต่อไปเป็นกาแฟค่ะ ใช้กาแฟดำหรือกาแฟ 3 in 1 ก็ได้นะคะ กาแฟ 1 ช้อนชาคนละลายในน้ำอุ่นประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ซึ่งกาแฟก็จะช่วยดูแลผิว ในกาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ผิว ช่วยทำให้ผิวอ่อนกว่าวัย และยังมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ต่อไปนำเบสสบู่ไปหลอมละลาย หลอมละลายในไมโครเวฟสัก 1-2 นาที สำหรับเบสสบู่มีทั้งแบบใสและแบบขุ่น วันนี้เราใช้แบบขุ่นค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติเหมือนกันช่วยชำระล้างทำความสะอาดและทำให้เกิดฟอง พอหลอมละลายสบู่เสร็จแล้ว ใส่ส่วนผสมได้เลยค่ะ เบสสบู่ 200 กรัม กาแฟที่เราละลายไว้ 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำผึ้ง 1 ช้อนชา สำหรับน้ำผึ้งช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน และน้ำผึ้งยังช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของสิวอีกด้วยค่ะ จากนั้นใส่ว่านหางจระเข้และมะนาว ใช้ว่านหางจระเข้ 1 ช้อนโต๊ะ และมะนาว 1 ช้อนชา สำหรับของเหลวถ้าเราใส่มากเกินไป จะทำให้สบู่นิ่ม ใช้งานไปก็จะหมดไวนั่นเองค่ะ พอคนผสมเข้ากันดีแล้วก็จัดใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ พิมพ์ที่ใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนรูปหัวใจ ก่อนใส่พิมพ์ก็ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แอลกอฮอล์ก็จะช่วยฆ่าเชื้อ พอเทสบู่จนครบ 4 ก้อนแล้ว ก็ฉีดแอลกอฮอล์ไล่ฟองอีกครั้ง เทใส่พิมพ์แล้วพักไว้ประมาณ 20-30 นาที สบู่แข็งตัวก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ใช้พลาสติกแรปอาหาร แรปสบู่เก็บไว้จะอยู่ได้นานค่ะ และไม่ทำให้สบู่เป็นเหงื่อด้วยนะคะ ทำใช้เองไม่ยากเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สบู่กาแฟว่านหางจระเข้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ